ได้แล้วเหลืองแล้วเพื่อนๆอากาศหนาวๆมีแต่อยากกินอยากกิน พอดี <laughs> ฟักทองต้มให้แฟนยายกินเหลือนี่ ฟักทองเหลือมันฝรั่งก็ต้มให้ไก่แย่งไก่มากิน <laughs> นี่ <laughs> ยายจะทำไข่เต่าเออ นี่ มัวๆเอานะยายจะบดบดบด เอาไอ้เนี่ยไหนล่ะเนี่ย เอาอันนี้มา บดบดบดให้มันละเอียด นะ ทำไข่เต่า <laughs> ทำมั่วๆไม่มีอะไรมากเนาะน้ำตาล แป้งแป้งข้าวโพดไม่มีแป้งมันใส่แป้งข้าวโพดแล้วก็เกลือแล้วก็ใส่กะทิยายก็กะกะเอายายขอไอ้นี่ก่อนเด้อให้มันละเอียดก่อนเด้อ ถ้ามันยังร้อนๆอยู่มันกดง่าย <laughs> มีสีม่วงอยู่นิดนึง มันฝรั่งสีม่วง อยากกินอะไรทำเอาเองฟักทองกับ บ้านเราเขาใช้มันเทศเนาะอืม อยู่นี่ไม่มีมันเทศก็นี่แหละ มันฝรั่งกับฟักทอง ใส่น้ำตาลลงไป ใส่เกลือลงไปด้วยนะคะ อย่าไปดูในสูตรเขานั้น มันก็มีหลายคนหลายเจ้าหลายสูตรเนาะ มันเทศกิโลหนึ่ง น้ำตาลสามขีดครึ่ง แล้วก็ แป้งครึ่งกิโล ยายไม่ใส่แป้งเยอะหรอกเอาเนื้อเนื้อมันเยอะ กะทิบางคนเขาก็ใส่บางคนเขาก็ไม่ใส่นะ ดูก่อนใส่กะทิมันก็อร่อยยายไม่มีกะทิผงจริงๆมันใส่กะทิผงจะดี มันจะได้ไม่เหลวอันนี้มันเหลวแล้วมันปั้นยาก น้ำตาลละลายแล้วทีนี้ก็ใส่แป้ง เอามือขยำขยำ ไปใส่แป้งลงไป เดี๋ยวค่อยใช้มือขยำ ใส่กะทิหน่อย ใส่ให้มันอร่อย เอาแต่หัว เอาแต่หัว สไตล์เยตะ สไตล์เยตะ <laughs> มารอดูกัน ไม่ต้องละเอียดมากก็ได้เลย เอาแค่ พอใช้ได้ มารอดูกัน มันเหลวไปเพื่อนๆใส่แป้งไปอีก มันเหลวตรงที่เราใส่กะทินี่แหละ เหลวเวลาเราปั้นมันจะติดมือ ชิมดูแล้วอร่อยละ ตอนนี้เหลือแต่โอ้ เหลือแต่ความเหลวอย่างเดียวยังไม่ได้ ไม่ต้องละเอียดก็ใช้ได้แล้วแหละ แต่ขออย่าให้มันเหลว ลองดูก่อนนะ ปั้นลำบากหน่อยเด้อเพื่อนๆ เอาลูกใหญ่ๆเลย เอาลูกใหญ่ๆเลย มันจะเหนียวหน่อย เพราะว่า เรา ใส่กะทิลงไปมันเหลว ปั้นลูกใหญ่ๆเลย จัมโบ้ มาเอาลูกเบลเลอร์เลยทีนี้มารอดูกัน ไม่เน้นความสวยเน้นความอร่อยนะคะ มันเหนียวใช่ไหมปั้นไม่ค่อยได้ติดมือเดี๋ยวพรุ่งนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ยายจะเติมไอ้นั่นอีก เติมเอ่อ เติมแป้ง จะเป็นยังไงเนาะ <laughs> มันเลยเหลว เมื่อวานกิน เมื่อวานกินอะไรนะ กุ้ยช่ายดัดแปลง วันนี้กินไข่เต่าดัดแปลง <laughs> อยากกินอะไรทำเอาเอง หอมแล้วหอมแล้ว หอมกะทิ ว้าวว้าวว้าว เขาเรียกว่าอะไรนะ ไข่เต่ายักษ์ ไข่เต่ายักษ์ไม่มีใครเหมือน ไม่เหมือนใคร มันฝรั่งกับฟักทองรวมกัน เป็นไข่เต่ายักษ์ ไม่ทำหรอกไข่เต่าน้อยๆ มันเชย ทำไข่เต่าน้อยๆ มันเชย นี่ต้องทำไข่เต่าแบบยายป้ามี่ ลูกเดียวอิ่ม เป็นไข่หงส์ไปเลยนะ แฟนยายก็กินนะเนี่ย ไปนั่งดูทีวีก็เอาไปไว้วางตรงหน้าก็ ดูทีวีไปกัดไป ดูทีวีไปกัดไปกินไป โอ้ยฟิน อากาศหนาวๆ นึกภาพเอาเด้อ <laughs> คลึงไปให้มันพอง แค่นี้แล้วมันไม่แตกแล้วเนี่ย คลึงไป มันจะได้กรอบนอกนุ่มใน ได้แล้วเหลืองแล้ว ได้แล้วแหละ เดี๋ยวมาชิมกันนะคะเพื่อนๆ สวยไหม ไข่เต่ายักษ์ <laughs> ไข่เต่ายักษ์ มันต้องกินร้อนๆนะ โอ้ยร้อน นี่ โอ้ยร้อน ชิมชิม อืม กรอบนอกนุ่มในอืมอร่อย อร่อยตรงที่ใส่ ไอ้นี่แหละ ใส่กะทิ แต่มัน มันยากตรงที่ปั้นนั่นแหละ มันติดมือ อืมอร่อย อืมไปบ๊ายบาย ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ อืมไป ไปเสิร์ฟพี่มือ